สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอโครงงานแคร่ไม้ไผ่ของชุมชนบ้านต้นนะคะ ต่อไปจะเป็นรายชื่อของสมาชิกกลุ่มค่ะ และวันนี้ดิฉันนางสาวรัชรินทร์เกิดแกแผนกโลจิสติกส์ ศูนย์หนึ่งศูนย์ เป็นผู้ให้พากย์เสียงของสไลด์นี้ค่ะ ต่อไปเป็นที่มาและความสำคัญของโครงงานนะคะ แคร่ไม้ไผ่เป็นเครื่องเรือนที่ทำจากไม้ไผ่ มีความสำคัญในฐานะที่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณ มีประโยชน์หลากหลายทั้งในด้านที่อยู่อาศัย การใช้งาน และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ไม้ไผ่เป็นวัสดุธรรมชาติที่เติบโตได้รวดเร็วค่ะ และสามารถนำมาใช้ทดแทนวัสดุอื่นๆที่อาจเป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมได้ ทั้งนี้ทั้งนั้น การใช้ไม้ไผ่จึงเป็นการส่งเสริมการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืนค่ะ ต่อไปเป็นวัตถุประสงค์ของโครงงานนะคะ หนึ่ง เพื่อศึกษาประวัติความเป็นมาของชุมชนบ้านต้น สอง เพื่อศึกษาขั้นตอนการผลิตแคร่ไม้ไผ่จากชุมชนบ้านต้น และ สาม เพื่อศึกษาผลกระทบของการใช้ทรัพยากรของชุมชนบ้านต้นนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ หนึ่ง แคร่ไม้ไผ่จากชุมชนบ้านต้นนำไปสู่การเผยแพร่ข้อมูลประวัติความเป็นมาของท้องถิ่นชุมชนในจังหวัดปราจีนบุรี สอง แคร่ไม้ไผ่จากชุมชนบ้านต้นแสดงถึงขั้นตอนการผลิตภัณฑ์ภายในชุมชนของจังหวัดปราจีนบุรี และ สาม แคร่ไม้ไผ่จากชุมชนบ้านต้นสามารถสร้างความตระหนักถึงการใช้ทรัพยากรให้เกิดความคุ้มค่า ตามหลัก บี ซี จี โมเดลค่ะ ต่อไปเป็นข้อมูลจากบทที่ สี่ ทั้งหมดจากการดำเนินโครงงานแคร่ไม้ไผ่ชุมชนบ้านต้น พบว่าประวัติความเป็นมาของชุมชนบ้านต้นนั้น เป็นชุมชนดั้งเดิมที่ตั้งอยู่ในบริเวณที่มีต้นไม้ใหญ่หรือเป็นต้นไม้สำคัญ และมีทรัพยากรธรรมชาติในชุมชน คือไม้ไผ่หลายสายพันธุ์ ทั้งนี้ทั้งนั้น ผลิตภัณฑ์หรือบริการในชุมชนมีดังนี้ หนึ่ง แคร่ไม้ไผ่ ไม้กวาดทางมะพร้าว และสุดท้ายบันไดไม้ไผ่ค่ะ โดยกลุ่มผู้นำชุมชนที่ตอบแบบสัมภาษณ์รู้จักแคร่ไม้ไผ่โดยมีขั้นตอนการผลิตแคร่ไม้ไผ่ซึ่งมีอุปกรณ์คือไม้ไผ่ เลื่อย ตะปู ค้อน มีดสิ่ว และตลับเมตร เริ่มจากการวัดขนาดไม้ไผ่เรียงและเลื่อยไม้ไผ่ตามที่ขนาดต้องการ ใช้สิ่วเจาะรูไม้ไผ่สี่รูสำหรับด้านข้างของแคร่ และผ่าไม้ไผ่เป็นแผ่นแล้วเหลาให้เรียบ และหลังจากนั้นประกอบฐานแคร่ ยึดตะปูต่อตัวแคร่ให้แน่น จากขั้นตอนการผลิตโครงงานแคร่ไม้ไผ่ของชุมชนบ้านต้น มีทรัพยากรที่สามารถต่อยอดและมีวิธีการแก้ปัญหาไม่ให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมชุมชน โดยนำเศษไม้ไผ่ที่เหลือมาทำตอกจักสานไม้ไผ่ สามารถนำไปทำประโยชน์ได้หลายอย่าง และสามารถสร้างรายได้ได้ค่ะ นอกจากนี้ชุมชนบ้านต้นมีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในชุมชน โดยใช้ความพอประมาณ ในการใช้ชีวิตประกอบอาชีพ เงื่อนไขความรู้คือการนำความรู้ที่รู้รอบด้านเกี่ยวกับไม้ไผ่มาประยุกต์ใช้ค่ะ ซึ่งทั้งสามท่านนี้เราได้ไปสัมภาษณ์ที่บ้านหนองแม่เอกนั่นเองค่ะ เป็นชุมชนใกล้ใกล้เรือนเคียง ซึ่งทั้งสามท่านนี้สามารถให้คำตอบพวกเราได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ในชุมชน การบริการในชุมชน หรือขั้นตอนการผลิตต่างๆของแคร่ไม้ไผ่ สามารถตอบคำถามได้ทุกข้อและครบถ้วนค่ะ และสุดท้ายนี้โครงงานแคร่ไม้ไผ่ของชุมชนบ้านต้นได้ทำการนำเสนอจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังกันจนจบ